ทักทายน้อยเดียวก็เอา มื้อนี้สวยแล้วบ่มืดปานใดเดะ เพราะว่าออกมาตรงเวลาเพ็ง แล้วก็เริ่มมีแสงแล้ว สาวตุ้มก็ไปทำงานคือเก่า ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งสาวตุ้มเด้อบ่มีเวลาฮอดสิไปยามไผเลิกงานมาเมื่อยไอแลอาบน้ำกินข้าวแล้วโอ้ยหลับปานตายพี่น้อง งานหลายเนาะงานหลายไปจากงานแต่งงานอบรมงานประชุมงานจิกลิกจอกหลอกเว้ยเวียกแลนอยู่คือหมาบ่อนี่ขวมทางขวมทางมาไล่สีกันการ <laughs> มาถารถเมล์พี่น้องถาบ่เหิงดอกเพราะว่าออกมาตรงเวลาเพลงพอดีใครบ้างก็เข้ามาดูซิวันนี้จะมีผียุ่มใส่หรือเปล่า <laughs> ผีหยุ่มก้องใหม่ใส่นะเห็นบ่นะคะบ่หนาวปานใดอากาศก็แจ้งแน่แล้วเฮาก็มาทักทายกันคุณยายเจอาสวัสดีจ้ะสาวตุ้มสิไปเฮ็ดเวียกมายืนถารถเมล์ข้าวเดียวทักทายข้าวเดียวลายข้าวเดียวนะคะคุณยายบ่ได้ไปยามเลยแจ้งไว้ก่อนบ่มีเวลาเลยให้สาวตุ้มมีเวลาก่อนเพราะว่าทำงานหลายมาฮอดบ้านก็เมื่อยเอเล่แหมเมื่อยแล้วก็มาสิมีแห้งไปยามหานี่ไผสิมาเฮ็ดแนวกินอาบน้ำกินข้าวแวบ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 สี่ทุ่มล่ะบ่ได้เบิ่งไผเลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งไผเลยเดี๋ยวให้สาวตุ้มหยุดหรือว่าว่างหรือว่างานซ่ากว่านี้ก่อนสาวตุ้มสิลบไปยามดอกสาวตุ้มคนงามว่าซั่นนะคะสวัสดีค่ะคุณยายขอบคุณเด้อย่องแต่กันเนาะคนงามก็บ่ได้เป็นเมียคู่ดอกคุณยาย <laughs> คนงามก็มาจกสวมอยู่ต่างบ้านต่างแดนโอ้ยแต่สิตนศาสตร์เจ้าของเนาะ <laughs> นะคะก็เลยแจ้งไว้ซะก่อน เอฟ ซี ทั้งหลายแหละทั้งคุณยายคุณตาที่มาฟังล่ำเรื่องเนาะพูดละให้สาวตุ้มว่างพูดละจังสิแล่นย่ำน้ำก้น มัดจำไว้ก่อน <laughs> มันงานหลายมันเมื่อย มันมันเมื่อยมันล้ามันบ่มีเวลา แล้วก็มาลงคลิปเจ้าของเลี้ยงช่องไปซะก่อน คันยามใดมีเวลาสาวตุ้มก็เดินสาย เอ่อ ยามหมู่ยามกองอยู่ดอก คันบ่มีเวลานี่จนปัญญาอีหลีนะคะ ยายยุพินสวัสดีสาวตุ้มคนสวนว่าซั่นฮ้วยบ่ได้เป็นคนสวนเด้ สวัสดียายยุพินคนสวย สาวตุ้มบ่ได้เป็นคนสวนเด้ยายยุพินแม่นนั่นแหล้วบ่แม่นนั่นแหล้วบ่พอเงินหาแต่เงินว่าซั่นเอ้าบ่หาเงินสิหาหยังในเมื่อโลกนี้มันต้องการเงินเราก็หาเงินเนาะ หาเงินมันมีโอกาสก็ต้องฟ้าวเอาเราบ่ได้ไปหาในทางที่ผิดเราบ่ได้หา หามาเราบ่ได้ไปหาทางผิดกฎหมายเนาะมันเขาหยิบยื่นมาว่าเออเฮ็ดแนวกินให้แหน่มันงานประจำเราก็มีเฮ็ดปอเปี๊ยะเขาสั่งมาเราก็ต้องขายเพราะว่าเราบ่ได้เปิดร้านเนาะคันเราพอเฮ็ดไหวถูไถไปแต่ว่าก็เฮ็ดยามวันหยุดล่ะวันธรรมดาสาวตุ้มบ่มีปัญญาดอกนะคะแม่นนั่นแหล้วบ่พอหาเงินบ่แม่นนั่นแหล้วบ่พอเงินหาแต่เงินเงินเงินโอ้ยคุณยายก็ยังเอาเงินมานับเนาะคราวเดียวเดี๋ยวนับไปแล้วคราวเดียวเดี๋ยวนับอีกแล้วสาวตุ้มยังบักหลาเรียนบ่ทันจบอยู่ หาคักหาแหน่บ่แม่นเต็มธนาคารแล้วบ่โอ้ยมันมาสิยากเต็มเขาก็บ่อึดหม้องไว้ดอกแนวเงินเป็นแค่เพียงตัวเลขเนาะเต็มก็ให้มันเต็มให้มันฮ้องเอฟๆอยู่คือกบคืออึ่งนี่ <laughs> นะคะ สวัสดีเจ้าสาวภูทรนะคะทันบ่ว่าซั่นโอ๊ยทันอยู่แต่ว่าทันแบบฟ้าวๆเด้ออีกสองนาทีก็สิลงแล้วเดะอำลาพาจากแล้วเดะสาวภูทรก็ใจเย็นๆเด้อสาวตุ้มบ่ทันได้ไปยาม <laughs> มันเวียกหลาย มันเมื่อยล้าอ่อนเพลีย มันบ่มีแรงคุณยายสวัสดีจ้าจากสาวภูทรเนาะมื้อนี้ใส่เสื้อบ่เบาบ่หนาปานใดเพราะว่าปกติสิใส่หนาคักกว่านี้ใส่หมวกใส่เมียกมื้อนี้บ่ใส่หมวกเนาะนะคะก็สิยุกยิกยุกยิกแหน่เด้อบ่ได้ซักว่าวดอกบ่ได้ตกเบ็ด <laughs> หนีคนคนย่างกายก็เลยอวยหนีนะคะ อีกหนึ่งนาทีทักทายกันนะจ๊ะคุณยายสวัสดีจ้าจากสาวภูทรเนาะสาวภูทรสวัสดีจ้าจากคุณยายนะคะนั่นล่ะก็แจ้งไว้ว่า เอฟ ซี ต่างๆ เอฟ ซี ทั้งหลายบ่แม่น เอฟ ซี ต่างๆ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เขามายามสาวตุ้มเนาะมัดจำไว้ก่อนสาวตุ้มสิลบไปหาดอกให้สาวตุ้มว่างซะก่อนนะคะสาวตุ้มบ่ทันว่างก็เลยบ่ได้ไปยามไผเลยนะคะบ่ได้เข้าไปเลยมันเมื่อยล้าอ่อนเพลียเนาะเนี่ยอีกหนึ่งนาทีรถเมล์สิมาสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วเด้อพู้นเด้เฮ็ดผมทรงทรงทรงหยิกคือหมอย <laughs> ไปบ๊ายบายแล้วค่ะเดี๋ยวรถเมล์มามันสิลงบ่ทันมันสิขึ้นคันไดบ่ทันมันสิเหยียบคันไดปากสิคาบดินนะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วนะคะยายยุพินคนสวยเห็นกะแวะมาหาสาวตุ้มค่ะคุณยายขอบคุณหลายๆค่ะยายยุพินกับหัวแตหัวแตนนะคะสาวภูทรคุณยายเจอาและก็ยายยุพินนะคะขอบคุณและสวัสดีสิบแปดล้านดวงใจที่ให้กำลังใจสาวตุ้มในไลฟ์นี้นะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้า สิเริ่มต้นเซามีแฮงแล้วก็สิไปยามดอกเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ ขอโอกาสให้สาวตุ้มแน่นะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายคุณยายบ๊ายบายยายยุพินบ๊ายบายน้องสาวภูทรค่ะ รถเมล์มาแล้วรถเมล์มาแล้ว <laughs> คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า